มามาเรามารื่นเริงมามาเรามาบันเทิง
แต่สิ่งหนึ่งที่นิทานเรื่องนี้ให้กับหนู คือมุมมอง คือความคิด คือการจัดลำดับ ไม่ว่าใครจะมองเป็นหมวก มองเป็นช้าง หรือใดๆก็ตาม ก็กลับให้อะไรกับเราทั้งนั้นเลย
คนเพื่อชำนาญ
นำไปสู่การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ไร้ขอบเขต
อย่าง
Borderless Learning Society
ผลของงานศิลปะ
ก็รู้สึกยินดีและก็ชื่นชมหอสมุดพระราชวังสนามจันทร์นะครับ ที่ได้จัดงานทับแก้วบุ๊คแฟร์นะครับ ซึ่งงานนี้ทำให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการส่งเสริมการสร้างชุมชนการอ่าน และได้ทำหน้าที่ของหอสมุดในการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน กับมหาวิทยาลัยโดยใช้หนังสือเป็นตัวขับเคลื่อน เป็นการวางรากฐานการปรับการเรียนรู้ที่สำคัญในการสร้างทรัพยากรมนุษย์ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป
ที่ได้สร้างเพื่อมนุษยธรรม กลิ่นสี สวยแท้ปานใด ศิลปะ พบเลอใช้ไหล กลิ่นสี มาแต่ไกล ดุจดังแรงส่งเสริมใจ
เอย ส่งมือวันทาทักทายทุกท่าน แฟนเพลงพื้นบ้านพี่น้องยิ่งชาย Welcome ต้อนรับ to ทับแก้ว Bookfair Please like and share บอกต่อกันไป กระจองงองกระจองงองแล้วร้องว่า ถึงคราวเราจ้าที่เคยห่างหาย โควิดควิดหนักเลยหยุดพักไป2 ปีโควิดควิดหนักเลยหยุดพักไป2 ปีคิดถึงกันไม่มี FC ทั้งหลาย กลับมาตามคำเรียกร้องของพี่น้องนักอ่าน ต่างเห็นความสำคัญขอบคุณที่ท่านสนใจหอสมุดพระราชวัง สนามจันทร์ยังสืบสานปณิธานด้านการอ่านไว้ ส่งเสริมและสร้างชุมชนการอ่าน ให้แก่ชาวสนามจันทร์และชาวบ้านทั่วไป อีกทั้งเป็นที่พบปะได้เปลี่ยนเรียนรู้เนื้อต่อนำไปสู่องค์ความรู้หลากหลายจะต่อเนื่องกันมาทั้ง 45 ปีนี้ จะต่อเนื่องกันมาทั้ง 45 ปีนี้ จัดมาทั้งทีต้องยิ่งใหญ่ เอชา เอชา ชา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 
น้อยแม
น้อยแม่
เอ่ย งานทับแก้วบุ๊คแฟร์มีแต่ของดี กลับมาปีนี้มีกิจกรรมมากมาย มีร้านหนังสือสื่อพัฒนาสมอง รีบมาเลือกจับจองของที่ถูกใจ อุปกรณ์ไอทีมีครบครัน มีการออกร้านกันหลากหลาย งานศิลปะ สินค้าทำมือเลือกชมเลือกซื้อกันตามสบาย อาหารข้าวหวานเลือกทานกันให้อร่อยมากันไม่น้อย ร้านเล็กร้านใหญ่152บูธรวมทั้งสิ้น เดินช็อปกันจนฟินของกินของใช้ อีกทั้งยังมีเวทีบันเทิง คอยสร้างความรื่นเริงร้องรำไร มีดนตรีบรรเลงคลื่นเพลงเบาๆจากนักศึกษาของเราผลัดเปลี่ยนกันไป มางานนี้งานเดียวเที่ยวคุ้มค่า มางานนี้งานเดียวเที่ยวคุ้มค่า อาหารสมองอาหารตาอาหารหูอาหารใจ
ชา
เอชา
เอชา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 
ชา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 
น้อยแม
น้อยแม่
่ เอิงเอิงเออเออเอิงเอยยังมีกิจกรรมเพิ่มพูนปัญญา กิจกรรมเสวนานักเขียนอีกรู้ไหมมาร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ในงาน ให้เกียรติมาถึง9ท่าน ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ล้วนแต่เป็นมือโปรคร่ำวอดเชี่ยวชาญอยู่ในวงการหนังสือไทย ร้องเป่าประกาศว่าห้ามพลาดเชียวนะ ความรู้ล้ำค่าเพื่อนักอ่านทั้งหลายกิจกรรมดีๆ ครั้งนี้ต้องขอบคุณได้รับการสนับสนุน ร่วมแรงร่วมใจต่างให้ความอนุเคราะห์เห็นคุณค่าให้งานนี้มีมาจนวันนี้ได้ ห่างหายไป2 ปีมันเงียบเหงา เพราะโควิดมันขวีดเราทั่วเมืองไทย มาเถอะพี่น้องพวกพ้องนักอ่านกลับมาสร้างสีสันกันให้สดใส สองมือล้วงกระเป๋า สองเท้าเหยียบเชิญแชร์ มางานทับแก้วบุ๊คแฟร์กันให้เร็วไว ทีมพี่พร้อมในหอสมุดฝากกระซิบมา ทีมพี่พร้อมในหอสมุดฝากกระซิบมา อย่าปล่อยให้พี่แม่ค้าต้องเหงาใจ
เอชา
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 เอชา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 
ชาชา ชา
น้อยแม
น้อยแม่
่